สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
เทพนิมิตพยากรณ์
นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วทุกวันนะครับนั่งคุมนะ ทีมงานของเรามีทั้งหมด 9,999 คน นะแต่ตอนนี้เรามากันก่อน2คนนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ
อืม
ท่านอาจารย์โอ ก็จะมาดูดวงให้คนละ1คำถามเท่านั้น กรุณากดแชร์ กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ นะ ทีมงานเรามีทั้งหมด 9,000 นะ999 คน แต่ตอนนี้เรามากันก่อน2คนนะครับล้อมไปหมดแล้วนะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไป เข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,000 เข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปแซ่นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
เอ๊ะมันทำไมไม่ขึ้น ทำไมหน้าเฟซ ไม่ค่อยการแจ้งเตือนไม่ค่อยขึ้น โดนอีกแล้วเปล่าเนี่ยโดนอีกแล้วเปล่าวันนี้
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะเดี๋ยวตั้งคำถามมันขึ้นมาได้เลยนะครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
ให้ครอบคลุมแล้วเวลา3วันนะคะ
นะโดยมีอาจารย์โอนะครับมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ
3วันเท่านั้นนะคะดูข้างหน้านี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวถามได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพดูข้างหลังดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะข้างหน้านี้เราไม่ดูนะคะข้างหน้านี้เราดูเพียงไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ข้างหน้านี้เราจะดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ ขอหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ถามมาคนละหนึ่งคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ โอ้ยปวดไหล่ มา อาทิตยาสวัสดีค่ะ คุณบุ๋มแฟนรู้สึกหึงมากไหมคะ ตอนที่รู้ว่าคนชื่อ อึ่งจะมาหาหนู
เขาไม่ชอบอย่างรุนแรง นี่ใส่ชุดนักรบแล้วเห็นไหม
ไม่หรอกเขาคิดว่าเขาจะมีคู่แข่งนะคะ เขาจะต้องสู้
เขาเป็นชุดเกราะแล้วนะ
อันนี้เป็นไพ่ของการรบใช่ไหม
เทพสงครามนะ เทพสงครามออกแล้ว
เตรียมอาวุธพร้อมค่ะ
นะเตรียมดาบเตรียมมีดเตรียมหอกแล้วนะรถม้าออกศึก
บี คนรักชื่อตุ๋ม รักจริงใจกับเราไหมคะ
ดูว่าไพ่ดีไหมนะไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
รักจริงใจนะคะ ไปที่ปรึกษาได้ช่วยเหลือได้นะคะ
นะ
อบอุ่นค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอมาแล้วนะครับ
ตามใจและเอาใจด้วยนะคะอ่ะ เม36บล็อกเขาทุกทาง แต่เขามีเบอร์เรา เขาจะโทรมาไหมคะ หรือเลิกกันขาดคะ
เราไม่ได้ดูเรื่องเลิกขานะแต่ว่ามันยังไม่มีการโทรติดต่ออะไรกันนะมันอึดอัดนะ ใครว่างั้นนะ
เหมือนมันมี คำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเป็นไปไม่ได้อะนะ
อาจารย์โอ
คือมันเหมือนมันติดทุกทางเลยอะ
อาจารย์โอ
คือเหมือนกับว่าเคยพูดไว้แล้วว่าจะไม่โทรจะไม่ติดต่อหรือเปล่า แล้วอยู่ๆจะติดต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยจะทำใช่ไหมใช่ไหม
อาจารย์โอ
ใช่ไหมใช่ไหม
นะอาจารย์โอเอาไปต่อ นะ
เอ๊ะ นะคะ เอ๊ะ วันนี้มีโชคถูกหวยฮานอยไหมคะ
ไม่ถูกครับวางตรงไพ่ว่างั้นนะ
โหผิดหวังมาก เสียหายนะคะ ป๊อป18จะมีโอกาสจะได้ทำธุรกิจกับเพื่อนร่วมงานไหมคะใน3เดือนดู3วันหรือ 2 วัน
เราดูแค่ 3 วันนี้ก็ทุกอย่างมันดีครับ3วันนี้นะ
ทำงานเป็นทีมได้ค่ะ
ไปต่อครับ แชร์แล้วนะครับผู้แชร์ต้องขึ้นนะครับ
แชร์แล้วเมย์เอาก็ ตอบไปแล้วนี้ ก็ได้จะเขามีเบอร์เราจะโทรมาไหมเมื่อกี้เดิน8ดาบอะ
ไม่อะ
8ดาบอะมันแบบมันผูกมัดตัวเองไว้แล้วอะนะ
ไม่อะ
แชมป์สุขภาพแชร์แล้ว
ยังดีอยู่
ยังเด็กอยู่ค่ะยัง เขาเรียกอะไรยังอ่อนวัยยังแข็งแรงนะคะ เพิ่งสวัสดีค่ะ Happy Day ขอบคุณค่ะ วันนั้นมาถามจะได้เงินที่รอไหม พี่หมอตอบว่าเขาพยายามที่จะหาให้อยู่ แล้วได้จริงๆค่ะ
อ่ะมาต่อครับ
จะเอารีวิวไหม
เอาไว้สิโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ยากจังเลย แพ็คยากจังเลยนะเครื่องจะทำได้ไหมแค่3 นิ้ว
ก็นี่ไงก็เปิดในนี้ไงแล้วแรปมา
ได้เหรอเขาต้องทำ
ได้ ระดับอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานแล้ว นะ
เดี๋ยวขอรีวิวนิดนึง
ท่านอาจารย์โอเนี่ย
อะไร มันจะขึ้นหรือเปล่า
นะ เกิน
ไม่ขึ้น มาอันนี้อันแรกก็ลงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูให้ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเอาไปต่อ
รุ้งภายใน2 วันนี้จะได้ไปขอนแก่นไหมคะ
ขอนแก่นนะ เนี่ยอะ
ได้
ได้ไปนะ
เดินทางกลางคืนหรือเปล่านี่ไงเห็นไหมลงอ่ะ ข้างบนไม่มีละเนี่ย
มา
เดี๋ยววันนี้มาถามเนี่ยนี่เห็นป่ะ
นี่ไปแล้ว
เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ข้างบนนี้แล้วค่อยลุงนี่ดูนี้นี่อยู่อันนี้แล้วค่อยลุงนี่ค่ะ เห็นไหมอันนี้อยู่ตรงนี้นี่รีวิวตรงนี้ข้างบน
เรียบร้อยแล้วผมนำรีวิวให้อาจารย์โอไปแล้วนะท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้มาเป็นประธาน
อะไร เขาไม่เข้าใจโอ้อ่ะ
ฮะ
เขาไม่เข้าใจโอ้เหรอเนี่ยลุงเนี่ยวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วได้จริงๆอยู่ตรงนี้แล้วมาลุงตรงนี้ลุงภายใน2 วันเนี้ย
เอา
เข้าใจยังเข้าใจยัง
ไม่เห็นก็ไม่เห็นจบแล้วมาท่านอาจารย์โอว่าไงต่อไป
ตุ๊กตาคนที่เลิกไปจะกลับมาไหมคะ
รอต่อไปครับเกินครับนะเกิน3 วันนี้ครับคำถามนี้
รอให้บอกว่ารอ ขอบคุณค่ะค่ะ แนน29ความรู้สึก พ่อของลูกที่เลิกไป ที่มีต่อเราเวลานี้ค่ะ เขายังรักเราอยู่ไหมคะ เอาดิอันนี้ แล้วตรงไหน
มา
อ่านฟังทันไหม
พ่อที่เลิกไปอะไรความรู้สึกอะไร
แนน29ความรู้สึกพ่อของลูกที่เลิกไป ที่มีต่อเราเวลานี้เขายังรักเราอยู่ไหมคะ
ไพ่บอกว่าเขาต้องการให้คุณน่ะเลี้ยงดูอุ้มชูเขา ใช่ไหม
เขาก็เห็นว่าถ้าเรามีฐานะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบ
เลี้ยงดูอุ้มชูเขาได้วางตรง ไพ่มันออกมาแนวนั้นนะ
มีเงินน่ะเขามองว่าเรามีเงินน่ะ
ใช่มีเงินที่จะเลี้ยงดูเขาอย่างถูกต้อง
แต่ถามว่าความรักไหมความรักก็ไม่ได้ช่วยนะแต่ว่าช่วยเรื่องเงินนะคือ ไม่ใช่หมายถึงว่า ความรักมันคือมันไม่ได้ช่วยเรื่องความรักอ่ะมันไปไพ่ไปมันไม่ดีเรื่องความรัก
อืม
แต่มันดีเรื่องเงิน
อืม
นะคะ มองว่าเรามีเงิน พึ่ง41ถ้าออกรถ6ล้อมาทำงาน จะมีปัญหาตามมาไหมคะ
มันต้องมาอันนี้มันต้องดู บริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีกาลีแล้วต้องดูว่าออกสีอะไรถึงจะถูกโฉลกแต่จะดูให้แล้วกันมีแต่ปัญหาครับเต็มไปหมดเลยครับ เต็มเลยนะปัญหาเต็มครับ3 วันนี้นะจริงๆอ่ะอันนี้ต้องไปดูส่วนตัวดีกว่า
คือไพ่บอกว่าขับรถเร็วเกินไป
อันนี้ต้องไปดูส่วนตัวดีกว่าเชื่อผมเถอะนะเสียค่าครูก็ได้
ถ้าขับรถเร็วเกินไปมันก็พังไวนะ
อืม
จอยที่11ที่27เดี๋ยวก่อนนะ จอย27แฟนจะกลับมาไหมคะ เขาคิดอะไรอยู่
เขาไม่กลับมาครับ3 วันนี้นะเอาพูดตรงๆเลยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่
ต่างคนต่างอยู่
ไม่อยากยุ่งกับใครอ่ะอืม
เขาอยากมีโลกส่วนตัวสูง
อืม
เขาอยากอยู่สงบสงบ
อืม
เขาอยากอยู่คนเดียว
อืม ไพ่มันว่าเขาอยากอยู่คนเดียวนะอืม
โอเคไหมไพ่
อืม ก็นั่นแหละ
ไม่มีแล้วนะครับ
กี่นาทีแล้ว
14
มาออกได้แล้วเดี๋ยวไปทำรายการอื่น